แล้วโอ้ยบ่บ่ว่าซั่นดอก
ตอนนี้บ่อยากเป็นหนี้หยัง
บ่อยากเป็นหนี้ไผทั้งสิ้นว่าซั่นดอก
แม่พิมพ์ เจ้านางกับผู้ใดล่ะ
กำลังกำลังสิรอนางฟ้าหน่อย แม่เพิ่นอยู่ระยองถือกอืมบอกบอกมือสุดท้ายบอกเจ็ดห้า ตาเพิ่นเว้าสู่ฟังอยู่นี่บัดบอกยายพิมพ์สองแปดนะ บอกมือสุดท้ายเจ็ดห้าบอกแม่เพิ่นอยู่ระยอง แม่พิมพ์กำลังสิรอของมา
ลอยมันได้เด้อ
รอ
เห็นไหมนี่นะ
เอาอันเอาอัน ให้อันค่าขนมหลานละไปละเขา
ท่านได้ให้อยู่มานั่งนี่มานั่งนี่ดูตาจะทำอะไรหนู
นี่
ดูดูดู
นี่ไหม
ได้เลขซะก่อน
บอกดีก่อนเด้อบอกแล้วค่อยบอกแล้วค่อยเอาตังค์
นี่
ดูตายิ้มยิ้มใส่ตา
ยิ้มยิ้ม
ยิ้มใส่ตาสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
อ่ะขึ้นมานั่ง
เปิดโคกเลี้ยง คนจะบอกหวย
เพิ่นดีใจเพิ่นเห็นลูกเพิ่น
สวัสดีค่ะหนูชื่ออะไรนะนี่
กะไหลเนาะเพิ่นเห็นลูกเก่าเพิ่น
หนูชื่ออะไร
มึงชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อดันมิวดันมิว
ดัน
ชื่อจริงๆเนี่ยชื่ออะไร
เอาบอกว่า
ชื่อจริงๆไอ้ที่รายงานตัวในโรงเรียนน่ะ
ฟันหนูไปไหนเนี่ยฟันหนูอ่ะ
ไปเที่ยวเลยยังไม่ได้กลับ
อ๋อยังไม่ได้กลับมันไป
คืออารมณ์ดีนะ
สงสัยมันไปเที่ยวทะเลเหรอ
เที่ยวทะเลกับหนู
โอ้ ทำไมนะนี่เนี่ย
อ่ะฉันเลี้ยงน้ำโค้กเธอนะ ขอบคุณค่ะก่อน
เอ้ยคนดวงเฮงหลานกับคุณยายค่ะ คุณยายหนมก็ดวงเฮง
แม่นิวถูกหวยนี่
เขียนใหญ่
เขียนใหญ่
แม่นิวถูกหวยซื้ออะไรให้นี่
บอกแม่นิวเจ็ดห้าแม่นิวซื้ออะไรให้ลูก เอาเล่าเล่า เอฟ ซี ฟังหน่อยลูก
เอาแก้วออกก่อนวางไว้ เอาวางไว้
แม่นิวซื้ออะไร
แก้วมาวางก่อนลูก
ให้
วางไว้แม่นิวซื้ออะไรให้นะ แม่นิวซื้ออะไรให้
จะได้กินปลาหมึกไหมเนาะ
หันมาทางนี้ลูกหันมาหาตาเรานี่หันตาที่หันหันตาโต
แล้วตาโต้งจะได้กินขั้นมันปลาหมึกด้วยไหมเนาะนี่เนาะ
ตาฟังบุเรียงเลยตา
ปูจากระยองถึงอร่อย
ใหญ่
อืมใครสวยจังเลยน้องยัดมือสวยจังเลยเนาะ วันเลขออกมีโทรไปบอกแม่อยู่ที่ระยองเจ็ดห้าตัวเดียวโคโลสันตาเป็นลอยฟังแม่เป็นถือตั้งหลาย
วันนี้มีเทวดาบอกยัง วันนี้ขอหน่อยนะวันนี้นะ ขอสามตัวเลยนะ
อืม
เขียน
โอ้เพิ่นสิบอก
เขียนให้ยายเลยนะ
เขียนให้เลย
เอาเขียนให้ยายนะ
นั่งป่าหน่อยก่อนเลยที่ใจดีอ่ะมายาย
โอ้มือนี้เพิ่นใจดีเนาะมือเพิ่นแล้วแต่มือเพิ่นมันบ่เฮา
สามตัวได้วันนี้เด้อ
ตัวใดลูกตัวใดเขียนงาม
อืมเขียนสวยๆเลยครับ
ๆสวย
เอ้ามันออกไปได้เลยลูกเนี่ยตัวนี้มันออกไปแล้วเด้
เอาตัวที่ยังไม่ออก
เอาตัวที่ยังไม่ออก
เอาตัวที่ยังไม่ออกเอาตัวที่หนูชอบเอาเร็วๆที่เทวดามาบอก
ตัวที่ชอบ
อุตส่าห์ให้
เทวดามาบอกตัวไหนลูก
อืม
เอาใหม่ลูกเอาตัว
เอาตัวที่มันเอาเอางวดนี้เด้ออันนี้
จะเอาตัวเก่าหรือเอาตัวเอางวดนี้
น้องกำลัง
งวดมันออกไปแล้วงวดที่แล้วมันออกไปแล้วเอางวดนี้เด้อ
หืม
เอาเอางวดนี้
ดันนิ้วว่าตัวไหนลูก
เอางวดนี้เด้อเคียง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 
โอ้เลข
เขียนอีก
ปูให้
เลขหนึ่งหรือเลขเจ็ดเนาะนี่นะ
เลขอะไรเนาะนี่เนาะ
อืม
เอามาเบิ่งยากเลยเนาะบ้านนี้บ่ได้เขายากชานเบิ่งคนนี้
กี่ตัวเนี่ย
น้องกับน้องกำลังเขียนให้
อืม
เห็นเลขมันเขียนยังไม่เป็นหรอกแต่มันเขียนยังไงไม่รู้
ตัวไหนเนาะ ตัวไหนเนาะ
เดี๋ยวยายว่าเอาหน้าใหม่ดีกว่าลูกมันจะสวยเอ้าเอาหน้านี้คนสวยๆต้องอยู่หน้าสวยๆนะลูกเนาะเอา
เอาเอาเขียนใหม่เขียนให้
เอาลูกเอา
อ่ะ
เอา
สวยๆได้เขียนให้
เขียน
สวยๆ
ยาย
สวยๆที่เขียนกลางๆหน่อยนี
เอาสองตัวเลยลูก เอาก่ลางๆนี่ลูกเอาตรงๆเลย
เออ
อืม
อืมเพิ่นมาบอกตัวไหน
นี้
คือเก่งแต่ว่าลูกข่อย
เลขเลขอีหยัง
อื
อ่า
มันก็ยังเป็นตัวเดิม
อืม
โอเคใช่ไหมลูกตัวนี้
ม ใช่ไหมนี่
อันนี้อะไรเลขอะไร
เลขหนึ่ง
เลขหนึ่ง
หนึ่งอันนี้ตัวอะไรลูก
หนึ่ง
เลขแปด
หนึ่งหนึ่งแปด
นาน
นั่นเลขหนึ่งกับเลขแปดเหรอ
อืม
ใช่ไหม
ใช่ไหมลูก
ใช่ไหมเนี่ย
อืม นี่เด้อค่ะน้อง
เลขหนึ่งกับเลขแปด
น้องเขียนให้เด้อค่ะ
โอ้เลขหนึ่งสวยเนาะ
เลขหนึ่งก็
อืม
อือหือ
เลขแปดแห่งงามคักแบบนี้โอ้เลขแปดดัชนีสวยเลย
เลขสามตัวตัวไหนลูกสามตัว
น้องมาที่เขียนให้
เอาสามตัว
เพิ่นใจดีเด้อเพิ่นยังเขียน
สามตัวเอาเขียนลูก
เพิ่นใจดีเพิ่นมา
ให้
สามตัวตัว
เฟียยาย
อืมเพี่ย
ที่สาม ตัวสามสามตัวเอาสามตัว
ทางนี้สามตัว
ข้างล่างขยับลงไปอีกนิดนึงเออ
ข้างล่าง เออสามตัว
นั่นแหละสามตัว
อ่า
เลขอะไรเนาะเลขอะไรเอ
เอาให้เอาให้จังขังขัง
่ย
ให้เอฟ
เด้อ
ซี เพิ่นได้หลายๆเด้อลูกเด้อ
เอาให้ขังขังเด้อ
อ่าแบบนี้
เอา
เอาล่ะ
เอาให้ขังขังเด้อปู่เด้
เอาเอาเอาเขียนเอาเอา
โอ้ยคนเก่ง
อปู่
ทำไมต้องไปบังไว้อ่ะไม่
คนเก่ง
ปู่เดี๋ยวแล้วสมิวไปวัดอยู่ใช่ไหมเมื่อเช้า
ต้องบังตาโต้งหรอก เมื่อเช้าไปวัดมาแล้วนี่
เออแล้วปู่ให้ตัวไหนมา
ปู่บอกให้ตัวไหน
ปูให้ไหมลูกปูออกไหม
เอาเขียนเลยลูกเขียนเลย
เขียนเลยปู่บอกตัวไหนเขียนเลยไปวัดมาเมื่อเช้า
นะ เขียนแท้
ไม่ใช่
ไปกินข้าววัดมาตัวนี้
ไม่ใช่ตัวนี้
เพิ่นไปวัดตลอดเด้อจ้ะน้องดัดมิวน้องดัดมิวไปวัดกับยาย
อื ม
อะไรเนาะตัวอะไร
ตลอด
ไปไปวัดทุกเช้าเล่นบ่เฒ่า
นี่ เป็นน้ำย่ายที่ให้เอาไปกรีดยางเรามีพายุน้ำที่นาเพ้ราะเขาไปจะตีสี่คนกรีดยางก็ที่
อืม โอ
อันนี้เลขอะไรลูก
สองโมงยังเข้าบ้าน
เอาสามตัวเด้อ
เลขสี่อันนี้ตัวอะไรลูก
อันนี้ไม่ใช่เพื่อนนะไม่ใช่ เอาใหม่
เป็นยังไงเนาะ สี่ ทำไมขึ้นเดินแบบนี้
แต่ว่ามื้อนี้อารมณ์ดีแท้มื้อนี้
อืมอารมณ์ดี
อืม
ทำไมเนาะบ้านนี้เลขอะไรนี่ข้างหน้า
อันนี้เลขอะไรลูก
เลขสอง
เลขสอง
สองอันนี้
เลขสี่
เลขสี่อ้าวโอเคมา อ่าโอ้ยได้แล้วเด้อน้องดัดมิวให้แล้วเด้อสองสี่จ้าอันนี้มันเป็นสี่หนึ่งเนาะ
สาม
ข้างบน
แต่อันนี้
คู่
นี่คือ
อันนี้เพิ่นเขียนให้อันแรก
เป็นหนึ่งแปด
หนึ่งแปดละสัน
แต่จะไม่เขียนเหมือนสองแปด
เอ้ยตัวนี้ใช่ไหมลูกถูกแล้ว
ดัดมิว
ตัวไหนตัวไหนชอบ
เนาะน้องดัดมิว
หนึ่งแปด
ตัวไหน มิวชอบตัวไหนเหรอ
น้องชอบตัวไหนชี้สิลูก
สี่หนึ่ง
นี่ชอบตัวไหน
สี่สิ
ชอบตัวไหน นี
ชอบสอ่งสี่
มักตัวนี้เด้อค่ะ
ลูกข่อยมักสองสี่
ลูกข่อยมักตัวนี้ <laughs> น้องดัดมิวฟันตุ้งตัวนี้เด้อค่ะเด้อนี่ งวด งวดสิบหกเนาะ
หกกันยาย
สิบหกกันยาหกสี่
น
ค่ะพวกเขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพระอุทิศแม่พิมพ์ในอย่างมีส่วงในเด้อค่ะเด้อมื้อนี้มาขอน้องน้องนางฟ้าน้อยเนาะน้องดัดมิว
เอาเขียนไม้เพิ่นงามๆให้เพิ่น
ขอต่องวดเด้อค่ะนี่เด้อแต่ว่างวดบางนึงนี่เพิ่นบอกแม่เพิ่นอยู่ระยองเจ็ดห้า มื้อสุดท้ายเฮาบ่ได้โทรมาถามกัน แม่ถืออยู่ทางพุ่น คุณยายกับบ่ถือดอกคุณยายเฮาคุณยายผู้เลี้ยง <laughs> คุณยายมาซื้อเลขแต่ว่าแม่ถืออยู่ทางพุ่นแม่เป็นคน
คุณยาย บอกหนึ่งหนึ่งอันก็บอกยายนั่นน่ะ
ส่ง เดี๋ยวยายเอาขนมให้เอาตังค์ให้เอาตังค์ให้ ตังค์ให้ดัดมิวถ้างวดนี้ถูกยิ่งจะได้เยอะเด้อ
ถ้าถูกถ้าถูกถ้าถูกนะ ถ้าถูกถ้าถูกดูถูกเยอะเนี้ยหนูจะได้เยอะนะ
อารมณ์ดีคัก
ถ้าออกตัวนี้เด้องวดเมื่อกี้นี่ให้สองแปด
เออ ถ้าถ้างวดนี้ถูกนะหนูจะได้ตังค์เยอะแยะเลยนะ
อารมณ์ดีเนาะ แต่คันได้หลานมาเลี้ยงนี่สิจังซี่ล่ะนาย
เมื่อเมื่อไหร่ฟันมันจะกลับ
ก็จังว่านั่นล่ะจังว่านั่น
ใจดีใจ
มานี่
อันอันนี้อันนี้เท่าไหร่นี่
บ่ได้มา
นี่เขา
อันนี้เท่า
อั่น
เรียกอะไรแบงค์
ไหร่ลูก
เขาบ่คิดว่า
อะไร
แบงค์อะไร
สิเอามาให้พ่อให้แม่เลี้ยงนำแหน่จักหน่อยเลยติลูกเต้า
โอ
<laughs> แด้งสิบ
ย
เขาบ่
เปอร์เซ็นต์
แบงค์สิบได้ไงอันนี้เลขอะไร
มาดอกเฒ่าเขาว่าเฮาบ่อยู่บ่เซาจักเทื่อ
นี่
เลขอะไรเนี่ย
นี่ล่ะก็มาหานี่ล่ะก็ส่ำลูกเฮาคือเก่าล่ะนี่หลานเฮา
เลขหนึ่งไทยนี่เลขอะไร
เออก็ลูกหลานนั่นละ
คือเก่านั่นล่ะเฒ่า
งวดงวดนั้นตาให้ตาให้แบงค์เดียว
หนึ่งร้อยบาท
ให้แบงค์เดียวงวดนี้ยายให้สองแบงค์เลย
สองแบงค์เลยถ้างวดหน้ายิ่งได้เยอะกว่านี้นะ
ถ้างวดหน้าออกออกตัวไหนตัวไหน
เออ
เอาเอา
ยิ่งได้เยอะกว่านี้
เอา
น้องชี้
นะ
สี่เลยสี่เลยสี่
น้องชี้ตัวไหนลูก
ตัวไหนลูกชี้
เอาชอบตัวไหน
จะจะได้เยอะจะได้เยอะ
ตัวไหนที่ชอบมากมาก
ชอบตัวไหน
กว่านี้
อยากอยากได้เยอะ
ชอบตัวไหนเอาชอบตัวไหน
ตัวชอบมากๆ
ชอบ งวดหน้าน่ะถ้าถ้าออกนะบอกหนูจะได้เยอะกว่า
จะได้หลายแบงค์กว่านี้
บอกตากับยายเลย
นี้อีกนะ
เอาบอกเลยลูก
เออ
ชี้อีกชี้อีกสิ
ตากับยายจะได้ซื้อได้ถูกเยอะ
ฟันธง
อืม
หนึ่งแปดมักคักว่าซั่นลูกข่อยว่า
อืม อืม
น้องดัชมิว
วางหันสี่ตัวนี้บันสี่ตัวนี้มากคัก
เออยันยันได้หน่อย
ยันได้หน่อย
อืม
ยันได้หน่อยอยากได้หลายกว่าเก่า
อยากได้หลายกว่าเก่า <laughs> อ้าวยายให้หนูแล้ว
ๆยกมือไหว้
ขอบคุณค่ะลูก
อ่
งาม
ขอบคุณค่
า
ๆโธ่
ะเอ้ยนางฟ้าหน่อยก็เก่ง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 
โธ่
แล้วฟันจะกลับมาเมื่อไหร่เนี่ยไปเที่ยวทะเล
เก่ง ฟันจะกลับมาเมื่อไหร่
ก็อย่าหยอกลูกข่อยหลาย
มันไม่ยอมกลับแล้วมันไปไหนวะนี่สงสัยมันไปหลงทะเลแล้วมั้ง
เดี๋ยวก็กลับแล้ว
ทะเลเมืองระยองเหรอ
เอานี่ละเพิ่นให้แล้ว
อ่าโอเคได้จังหน้าที่แล้ว
พอสิขุดมันใส่ดอก
อืม
เด้อค่ะเด้อแม่พิมพ์ก็มาขอต่องวดน้องดัดมิวเนาะค่ะเนาะ
ฝากอีพ่อไว้เลย
งวดบางหนึงนี่เพิ่นให้เขียนให้สองแปดเนาะ แต่ว่ามื้อเลขสิออกผัด โทรไปบอกแม่เพิ่นเจ็ดห้าว่าซั่นโอ้เฮาก็บ่โทรมาถามเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
อืม
แม่เพิ่นก็เลยถืออยู่ระยองเนาะ
คัน คันยังคันเราบ่บอกเป็นตาซัง
เนาะแม่นมเนาะ
เจ็ดหาเขียนไว้
เออ
หน่อย
ไปบอกแม่อยู่อันระยองมันบ่เจ็ดหาเพิ่นว่ามันถูกบาด
เงินบัดเอียเอียเมียให้สี่ร้อยก็เลยมาไปซื้อมาสี่ร้อยแปดสิบบาทนี่แม่น
วันนี้เลยมาขอต่องวดเด้อค่ะเด้อจังใดก็
จกรถจกหน้าจกหลังก็เลยได้พอดี
เบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามื้อเลขสิออกเนี่ยเดี๋ยวแม่พิมพ์จะโทรมาถามเด้อแม่นมเด้อ
ไปซื้อหนึ่งหนึ่งอันหนึ่งหนึ่งก็เขาว่าน้ำหลาน
อันถามหลานไว้ให้เฮานี่เด้อ
จังว่า
เออ
แต่ยายหนอมัน
ใกล้ๆมือเลขออกเพิ่นสิบอกอีก
ก็เว้าอยู่
เพิ่นสิบอกใหม่อีก
แต่เฮาเสียเสียหัวย้อนว่าเจ็ดเก้านี่
มันหมายเลขมี
ยาย
อืมจ้ะ
หมายเลขแปด
เจ็ดเก้าแบ่งข่อยแน่
ค่ะ
มันหมายเลขแปดแต่ว่าเลขแปดนั่งคือเขียนงามแท้นี่แหมฮะ
มีสิบตัวนึงไม่เขาให้ขายเท่านั้น
มันเป็นมันเป็นเจ็ดก็ได้เด้อเนาะ
ก็หนูหัด
นี่แม่
เฒ่าเนาะเนาะเฒ่าเป็น
เสียหัว
จ้ะ
เจ็ดแปดก็ได้เนาะ
อีหลีเฮาก็บ่ซื้อที่บัดเนี่ยว่าบ่ได้แล้วนะ
คือน้องอันดาให้วังหันหนึ่งเก้า
ก็ไปถามคนอื่นอีก
ก็เป็นเจ็ดเก้าก็อุ้ยลูกจะตกลูก
เป็นเจ็ดเป็น
เฮาก็ว่าเฮาเสียสิบ
อืม
สองเป็นหนึ่ง
ตัว
แม่นได้เบิดจ้ะ
ได้แต่ละ
นี่ล่ะค่ะ
ก็สิได้เท่านั้นล่ะว่าคันมันได้นั่นน่ะมันก็เลยบ่ได้ซะเนี่ยเสียหัวอีหลี
เด้อเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะมาขอต่องวดน้องดัดมิวให้เด้อค่ะน้องนางฟ้าน้อยเนาะ
บัดหาออกมาแล้ว โอ้ยกูบ่ลง
ฟันธงเลยลูกคนสวยฟันธงเลย
งวดนี้งวดนี้มาแท้ละแปดนี่จังไดก็มาแน่นอนแปด
หืม ชัวร์ชัวร์เลยเนาะลูกเนาะ อืมแม่นมกับฟันธงแปด
สิบเก้าออกบ่ได้ คืออยู่ที่สิบแปดนี่
ขอให้โชคหมานร่ำรวยนำกันสุผู้สุคนนะคะเด้องวดสิบหก
ที่พ่อสิสละมันจักตันหรอวะเนี่ย
กันยาย
มึงเอ้ย
นหกสี่ให้มีโชคนำน้องดัดมิวเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ
บางหัน บางหัน ซื้อหก หกสองสี่มันบ่ออก
สวัสดีค่ะ
เมาอยู่บอกว่ากันเมาอยู่ติ
เมาแล้วมัน